รู้สึกคิดถึงยูเนียนมากตอนเนี้ย <laughs> คิดถึงการแบบพอตอนพักจะไปซนอยู่ซื้อเครปซื้อของกินขนมอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยเนี้ยมันไม่มีให้ซื้อเลยไงออกไปก็ไม่ได้ ขนมก็ไม่มี
โอ้ยวันนี้ต้นจับมือดีใจมากเจอน้องอุ้มด้วยอ่ะคือไม่ได้ทันสังเกตเลยนะตอนที่น้องต่อแถวอ่ะแวบแรกเลยนะยังจำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เจอน้องนานมากแล้วอยู่ดีมันก็มีความคุ้นอุ้มอุ้มใช่ไหมอะไรอย่างงี้เดินเข้ามาแล้วหนูตกใจมากอะหนูแบบกรี๊ดตอนนั้นสติแตกเลยว้ายสตาฟเกือบแบบชาร์จแล้วนะพี่ออมจะตะครุบน้องอุ้ม
เมื่อกี้มีน้องเข้ามาเอาของในห้อง แต่ว่าตอนนี้ห้องเป็นของเราคนเดียว เพราะว่าคนอื่นไปกินข้าวกับนั่งอยู่ตรงโซฟาข้างหน้า แล้วก็มีห้องพักอีกห้องหนึ่งด้วย แต่ว่าอีกห้องหนึ่งค่อนข้างวุ่นวายก็เลยหนีมาอยู่ห้องนี้คนเดียว จริงๆห้องนี้ไม่มีคนเดียว แต่ว่าน้องที่อยู่ห้องนี้เขาไปจับมือกันตอนนี้ก็เลยก็เลยอยู่คนเดียว คือห้องเนี้ยไฟมันนวลมากทุกคน เพราะมันเป็นไฟแบบอมเหลืองสลัวสลัวแล้วผิวมันสวย เห็นไหมผิวมันจะฉ่ำอะเนียนฉ่ำสถานที่จัดไกลจนนึกสมัยจัดที่ไบเทคไกล เพราะว่าใกล้กับไบเทคมาก <laughs> ใช่ไหมไบเทคอยู่ตรงเนี่ยแถวๆนี้เหมือนกัน ไกลจริงทุกคน แต่ว่าบางคนก็ใกล้ ถ้าเป็นสาวบางนา สาวแบบลาซาน สาวแถวๆเนี้ยก็จะใกล้มาก แต่ถึงใกล้อย่างไร พวกเธอก็มาสายอยู่ดี งงมากเลยมัมทำไมสายเลยขนาดนั้นน่ะ แล้วคนที่มาแบบมาสายนี่คนใกล้ๆหมดเลยนะ คนไกลๆเนี่ยเขามากันตั้งแต่เช้าเลยนะ เออแบบถามว่าพี่มาจากไหนคะรังสิตอย่างเงี้ย มาตั้งแต่เช้าอ่ะ หนุ่มสาวลาซานอยู่ไหนหมดนะบางนาไม่เห็นมีเลย <laughs> มารอบรอบดึกๆตลอด สรุปไม่มาคะวันเนี้ย <laughs> แต่บางคนเขาก็ถนัดสายมาเช้านะ แบบว่าชอบรอบเช้าเพราะว่าคนไม่เยอะใช่ไหมรอบเช้าก็จะแบบสบายๆเวลาคนเขามาอะไรเงี้ย เออบางคนก็จะมาจองแค่รอบเช้า แล้วเดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆเขาก็กลับแล้วก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีแบบขาประจำรอบเช้า แต่ว่าก็จะมีไม่เยอะเพราะส่วนมากอะไม่ตื่น <laughs> ฉันก็คนบ้านไกลเหมือนกัน ไกลจากที่นี่นะ รู้สึกคิดถึงยูเนียนมากตอนเนี้ย <laughs> คิดถึงการแบบพอตอนพักจะไปซนอยู่ซื้อเครปซื้อของกินขนมอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย เออแต่เนี้ยมันไม่มีให้ซื้อเลยไง ออกไปก็ไม่ได้ ขนมก็ไม่มี ก็ได้แต่ข้าวที่เขาเตรียมไว้ให้ แต่ก็อร่อยอยู่นะทุกคน วันนี้อร่อยดี หรือว่าเจริญอาหารก็ไม่รู้ช่วงนี้ พี่ลีนาไปถึงหรือยังเมื่อเช้าไอ้สันแต่ยังไม่มาค่ะ พี่ลีนามีรอบห้าเลยนี่ น่าจะใกล้ๆมาแล้วแหละ แต่ยังไม่ถึง ก็ดีแล้วไม่ต้องให้พี่ลีนามาเช้ามากหรอกให้เขานอนบ้าง <laughs> กลัวเขาได้ไฟเช้าตรู่อ่ะ เพราะว่าที่เนี่ยชอบแบบให้ไฟเช้าตรู่อ่ะ <laughs> เช้าแบบไปเปิดสนามบินอะเวลามีงานอะวิ่งงานกันแบบเช้ามาก แล้วก็หนูจำได้เลยวันเปิดตัวลิปกลอสอะที่เชียงใหม่อะวันที่เปิดตัวอัลบั้มสองอะที่เชียงใหม่อะหนูบินเช้ามาก ไฟเช้าตรู่เลย เพราะว่าคืนนั้นนะหนูถ่ายเรื่องอนงอะถึงประมาณเที่ยงคืน หนูไม่ได้มาซ้อมนะหนูแบบหนูไม่ได้มาซ้อม run through กับเวทีจริงด้วย เพราะหนูแบบถ่ายอนงอยู่ แล้วก็แบบเป็นภาวะพะวงมากเพราะโอ้โห เพลงนี้ฉันได้เป็น center ด้วยแต่ฉันแบบว่าไม่ได้ไป run through กับเวทีจริง ฉันแบบเครียดมากอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเช้าตีห้าอะไรเงี้ยไปสนามบินถึงปั๊บก็ไปเข้าไป run through ต่อเลยตอนเช้าอะไรเงี้ยฉันก็แทบไม่ได้นอนวันนี้ไปนอนในงาน <laughs> แต่ก็ผ่านไปได้สนุกสนาน
ขอบคุณมากๆจริงๆที่มาหากันในวันนี้นะคะ เหลืออีกหนึ่งภารกิจสุดท้ายที่สำคัญ คือคอนเสิร์ต Memory of Flowers ค่ะ อันนั้นก็สุดท้ายจริงๆแล้วล่ะ วันนี้เป็นงานจับมือครั้งสุดท้าย แต่ว่าคอนก็จะเป็นการเต้นเพลงไอดอลครั้งสุดท้าย สู่บทบาทใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเหมือนกัน คอนเสิร์ต Memory of Flowers ส่วนใหญ่จะเป็นเพลง CGM48 นะคะ เพราะว่าเราก็มีเพลงมา สี่ ปีก็ค่อนข้างสะสมได้เยอะพอสมควรแล้วอะไรเงี้ย ก็จะแตกต่างกับคอนเสิร์ตครั้งแรก เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกอะ่ะ มันคือความที่เราอยากจะเต้นเพลงที่เราไม่เคยได้เต้นบ้างหรือเพลงของรุ่นพี่ บี เอ็น เค สี่สิบแปด อะไรเงี้ย แล้วเราก็เอามาทำ แต่ว่าของ CGM48 อะเราครั้งนี้เราอยากจะใช้เพลงของเราให้ได้เยอะๆ เพราะเราอยากจะเล่นเพลงของตัวเอง แล้วก็อาจจะหยิบยืมมาบ้างในบางเพลงที่น่าประทับใจ แล้วก็อาจจะมีเพลงใหม่ๆที่ไม่เคยได้ยินด้วย อะไรประมาณนี้ โอ้ยวันนี้ต้นจับมือดีใจมากเจอน้องอุ้มด้วยอ่ะ น้องอุ้มรุ่นสองอ่ะ ทุกคนจำน้องอุ้มได้ไหม น้องอุ้มมาจับมือพี่ออมด้วยอ่ะ คือไม่ได้ทันสังเกตเลยนะ ตอนที่น้องต่อแถวอ่ะ คือก็จะมีคนบางใช่ไหม เราก็จะโฟกัสแต่คนที่เดินมาหาเราด้านหน้าใช่ไหม เราก็จะเออเหมือนคนที่ต่อแถวอยู่เราก็ยังไม่ได้แบบว่าสังเกตอะไรขนาดนั้นว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ย เออแล้วแบบตอนที่เป็นพอเสร็จแล้วน้องอุ้มเดินมา คือตอนแรกอะแวบแรกเลยนะ ยังจำไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้เจอน้องนานมาก เราก็แต่ยังติดตามน้องอยู่เสมอนะ เหมือนแบบน้องไปเรียนต่อหรืออะไรใดๆอะไรเงี้ย เราแบบแวบแรกอะที่เห็นคือเดรสสีขาวสวยมาก แล้วฉันก็ฉันมีแฟนคลับสวยขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยในแวบแรกที่น้องเดินเดินเข้ามา แล้วอยู่ดีมันก็มีความคุ้น มันมีความคุ้นเกิดขึ้นในแวบหนึ่ง อุ้ม อุ้มใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างงี้ แล้วน้องทำผมสีชมพูด้วยทุกคนเหมือนตุ๊กตาเลยอะแล้วแบบเดินเข้ามาแล้วหนูตกใจมากอะหนูแบบน้องอุ้มเลยก็กรี๊ดตอนนั้นสติแตกเลยว้ายค่ะแล้วแบบสตาฟก็งงว่าฉันจับเนื้อต้องตัวแฟนคลับคนนี้เยอะเกินไปไหมฉันอยู่ดีฉันจะเอากล้องมาถ่ายรูปด้วยฉันจะเอามือถือมาเซลฟี่สตาฟคืองงเลยทำอย่างนี้ได้เหรอคะอะไรเงี้ยสตาฟทุกคนแบบเกือบจะห้ามพี่พี่ออมอะไรอย่างงี้นะเกือบจะห้ามแล้วหนูแบบ อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลยไม่ต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ได้อันนี้อันนี้ บี เอ็น เค ค่ะคน บี เอ็น เค เก่ารุ่นสองรุ่นสองอะไรอย่างเงี้ยสตาฟเกือบแบบชาร์จแล้วนะพี่ออมจะตะครุบน้องอุ้มจะแบบโอ้มานี่ไม่ได้จับมืออุ้มเลยจำได้ว่าไม่ได้จับไม่ได้คุยอะไรกันเลยโอ้มาเจอเจอเจอมาด้วยเหรอแม่เซลฟี่อ้ายมาเลยกรี๊ดเหมือนฉันน่ะ เป็นคนไปจับมือน้องฉันพูดตรงๆฉันพูดตรงๆตรงนี้เลยเหมือนเหมือนตัวเองอะมาเดินมาจับมืออุ้มอะไม่ใช่อุ้มมาเดินมาจับมือพี่จุดเนี้ยแล้วออร่าของอุ้มคือมันแบบสว่างมากเลยมันแบบโหนี่สินะคือออร่าของคนที่ออกไปแล้ว <laughs> โอ้ฉันอาจจะทำงานหนักไปฉันก็เลยหมองคล้ำไปบ้าง <laughs> หนูก็เลยแบบพออุ้มออกไปแล้วอ่ะหนูก็เมาส์กับคนที่ถัดๆไปบ้างว่าแบบทำไมน้องอุ้มเขามีออร่าจังเลยอะคะหนูเหมือนหนูไปจับมือเขาหนูรู้สึกว่าตัวเองหมองมากเลยวันนี้รู้สึกรู้สึกไม่สวยสวยน้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็พยายามแบบพี่ออมสวยพี่ออมสวยอยู่แล้วเรายืนหนึ่งอยู่แล้วนะตรงนี้เราก็อวยกันแนวเราก็อวยสลับกันไปสลับกันมาอะไรเงี้ยเออก็งงว่าความจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีอะไรเงี้ยเออ <laughs> ก็ขอบคุณน้องอุ้มมากน้องอุ้มน่ารักมากจริงๆก็มีการกระซิบไปแล้วว่าเดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดี๋ยวเจอกันแน่นอนอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับอุ้มไว้ด้วยแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงได้มากน้อยแค่ไหนจะเก็บไว้ <laughs> ใช่น้องมีออร่าเพราะเดี๋ยวที่พี่ออมก็จะมีออร่าด้วย <laughs> หลังจากนี้ ได้ไหมช่วงนี้มีคนทักหลายคนอยู่นะว่าสวยขึ้นอะ โดยที่แบบฮัลโหลเอาอะไรมาสวยขึ้นทุกวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยแบบทุกวันนี้ซ้อมทำงานเยอะมากนอนก็น้อยตาก็ค้ำสวยขึ้นยังไงส่วนเพื่อนแบบเพื่อนที่สนิทบอกว่านี่สินะคือออร่าของคนที่ graduation อะไรอย่างเงี้ย นี่สินะคือออร่าของดาราสาวเดี๋ยวนะใจเย็นๆมันไม่มีออร่าเลยเลยตอนนี้หมองมากตอนนี้แบบไม่ได้ดูแลตัวเองดีเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.